โอ้ย
เห็นตัวยัง
ยัง เว็บ พึ่ง โอ้โห
อืม เราแพนี้ใช่ไหมเนี่ยข้างหน้าเนี่ยครับนี่แพเราครับเดี๋ยว
ใช่
จอดรถสักครู่ครับผม เดี๋ยวเจอกัน
โทรศัพท์มาได้ไงเนี่ย
ถึงแพเรียบร้อยแล้วนะฮะ บรรยากาศหน้าแพตอนช่วง สิบเอ็ดโมง มากับน้าอุ๋ยกับ น้าปุ๊อีกเช่นเคยนะครับ เตรียมอุปกรณ์น้าอุ๋ย เตรียมผสมเหยื่อแล้วนะฮะ
เอามาทำไมปลาเล็ด ดู
เว้ย
เฮ้ยไอ้ปลานิน
วันนินวันนิน
เอา
เหยื่อได้ไหมเหยื่อได้อ่านี่ก็เห็นชั่วนะ
ลูกเหยื่อได้เว้ย
ลูกเหยื่อ
เมื่อวานนั้นลูกปลาลูกปลาหมอบัตเตอร์ผมอะตาย มุดหญ้า
นินนินนิน ถอนถอน
เอ้บอกพร้อมปะทะครับผมพร้อมปะทะครับ ลมเงียบดีแท้แต่โว้ยเอ้ย มันคือบ่กินนะแต่โว้ย
ไปไม่อยู่ไปไป ไปไปกรุงเทพอีกแล้ว
แล้วแล้วตัวบอกกูแล้วอีกแล้ว นี่นี่นี่ขึ้นเนี่ยแต่ตัวไม่ใหญ่ กดไปเลย กดแรงแรง
กดแรงๆ
ไม่แรงแล้วปลาอะไรมันกดอย่างนี้มันหมอง
นี่มันเก็บที่ตู้ที่ตู้ปิวร่วงน้ำอีกแล้ว เสียดายม้วนเริ่มเลย
กดแรงๆกูหน่อย
เมื่อคืนมันลมแรงนะตอนเรานอนหลับ ก็ผมนอนดึกผมก็ยังได้อยู่
เดี๋ยวสายรุ่นมาโอ้ยตัวใหญ่อยู่เว้ย มัวตะกลับ ลากคันนู้นมาหนักที่ผายเลยโดนโดนโดนไปแล้ว มันอยู่ด้วยกัน
ไหนดูดิ
โอ้ตัวใหญ่ อันนี้เป็นตัวพี่เหรอ
โอ้นี่ตัวใหญ่อยู่ เห็นไหม โอ้ใช้สวยอยู่นะ
ตัวใหญ่เหรอ ต้องใช้วิ่งไหม หลุดไหม ลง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  มันคือตัวอะไร
เห็นตัวยัง
ยังมุดหญ้าอยู่ แต่มุดหญ้าไม่ต้องไปล้างมันนะปล่อยแป๊บเดี๋ยวมันดันขึ้นเองแหละพวกนี้ ไปหมดแล้วโอเค อัดรวด โอ้ยนิน ไม่ไม่ใช่นี่หว่า
ได้วะ
ทำไมเหมือนไอ้เหมือนปรากฏเลยวะ หางมันกี้เห็นหางมันนะ มันปรากฏใหญ่อะ เห็นไหมพัตเตอร์พัตเตอร์มันดึงแล้ว เหยียบพัตเตอร์จริงเลยเอ้ย
เตอร์ไอ้เหี้ย
เอาอันมานะ กินมันหมู
เอาพัตเตอร์ครับ
กินมันหมู
กินมันวัว
เออรัวสัตว์เป็นรัวใช่ไหม
พัตเตอร์กินมันวัว
แล้วเอาไว้
นะ โอ้ใส่สวยใส่สวย
เฮ้ยพอได้ทอดเลยไหม
อ่าเนี่ยครับกินมันวัวครับ
มันวัว
พัตเตอร์กินมันวัวครับ
มันเนื้อนะ
อ่ามันเนื้อมันเนื้อ
สวยงามครับ
โอ้ติดนิดเดียวเองอ่ะ ติดขอบแก้มอีกต่างหาก
แวบแวบ แวบ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
สวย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 โอเคแจ๋วครับ มาพัตเตอร์ เห็นตัวยังเมื่อกี้
ดีเนี่ย อาการที่สดนะ ใช่สดการกินก็บอก
ว้าว
หมดแล้ว
โอ้โห
ทำอะไรกินแล้วครับไอ้หวายอ่ะ
ต้มยำก็ได้ โอ้โห
สวยสวย
เอาก็ยังได้เว้ย
อ้วนตับเลยเว้ย
ห้าหกห้าหกใช้ได้เลย
เขาวิ่งแล้วเขาวิ่งแล้วต้องกลัวเขาวิ่งแล้ว
อ้าว
พี่หวาย
สวยงามครับผมบิ๊กหวาย โอเคสวยๆครับ
แจม
อ่าแจม อ่ะลงกระชัง
กระชังอ่ะกระชังอ่ะ
โป๊ะเตรียมกระชังเนี่ย
ปลูกดีกว่ามั้ง วางปลายคัน
หมอระกับไซส์สวย
เหี้ยโคตรตะเพียนเลย
อืม
อุ้ย โอ้โห
อืม ยอดครับ สวัสดียามเช้าครับ
ไอ้ปลาปลาบ้าเปล่าวะ ใช่เลย
โคตรตะเพียน
มาแล้ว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 
นี่โคตรใหญ่อ่ะ
เขาแล้ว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 
อื
กดอยู่ได้
ม
นี่ธรรมดา
ก็
เดี๋ยวว่าหมอตะกับทำไมวิ่งออกวะ
ยังใหญ่อ่ะ
สงสัย อุ้ยแต่ว่าหมอตะกับใช่สวยเช้าเนี่ย กิน กินก็กิน
มันอ้วนเลยอ่ะ
โอนตับเลย
อุ้ยสัตว์ใหญ่
โบ้เลยเจอเพียนโบ้เข้าไป
เป็นโบเป็นโบครับ
เพียนโบ้เข้าไป
อืมทักทายยามเช้าครับ สวยๆอ้วนๆครับผม โอเค
คันนี้อยู่ไง
จริง
มันติดคันนี้อยู่นี่ผมเปิดหน้านอกไว้อยู่ แรงดีเพชรผู้ ไม่แล้วมันมันเกี่ยวกับไอ้สายเขียวนั่นด้วยไง
เพียนเข้าอย่างเดียวเว้ย เอาครับสวิงก็
มันมาหาคู่มันเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ อ่าเรียบร้อยครับค่อยๆโอ้ได้กลับไปเนาะเที่ยงวันเนี้ย
ไม่ได้ขับแล้วไงนี่
โอ้อนุชาลำบากแล้วอนุชาเนี่ย
อืม เนี่ยกลับ
โอ
กลับข้าง้ไม่เป็นไร
ย
โอ้ใหญ่ว่ะ นั่นไงตะเพียนครับ นี่ครับเราผิดคาดครับ เป็นทริปที่ผิดคาดมากครับ โอ้กินเม็ดโฟมมาตัวอี
น่าจะเม็ดโฟม ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยกินหรอกมันหมูอะ
สวยงามครับ
พี่ประธานครับ
ตะเพียนใหญ่ไซส์สวย
ปูอุยครับปูอุยปลาเพลิน
ไซส์เท่าไซส์เท่าเมื่อเช้าเลยนะ ใกล้เคียงกัน
เล็กกว่าหน่อย
ตอนนี้จะสั้นกว่า
อืม
อ่าตัวนี้จะสั้นกว่า มันแรงดี
โอเค
อันนั้นโลกว่าแล้ว
ปลาสามตัวยกไม่ขึ้นเลยครับ